Hello, my name is เบญจมาศ ขวัญกลับ I live in บางสะพาน ประจวบคีรีขันธ์ We are in the kitchen. We are making dinner right now. Today we will making a vegetable salad. We like to eat. Eat a family of our family. Therefore we always make him eat. After we finish eating dinner, I am going to wash the dishes. At 101 year old, Buster Martin become the world's oldest marathon runner ค่ะ ข้อนี้แปลว่า ณ ช่วงเวลา 101 ปี บัตเตอร์กลายเป็นนักวิ่งมาราธอนที่เก่งที่สุดในโลก ข้อนี้เป็น fact ค่ะ เพราะว่ามีการกำหนดระบุตัวเลขสามารถพิสูจน์ได้จริงนะคะ ข้อ 2 ค่ะ You are taller than me also 3 centimeter ค่ะ ข้อนี้แปลว่าคุณสูงกว่าฉันประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ ข้อนี้เป็น fact เพราะว่าสามารถวัดได้จากส่วนสูงและพิสูจน์ได้จริงค่ะ ข้อนี้เลยเป็น fact นะคะ ข้อ 3 ค่ะ Eiffel Tower built in Paris ข้อนี้ค่ะ แปลว่า หอไอเฟลตั้งอยู่ที่ปารีสนะคะ ข้อนี้เป็น fact ค่ะ เพราะว่ามันระบุไว้สามารถพิสูจน์ได้จริงและมีหลักฐาน เป็นหอไอเฟลที่เห็นที่ปารีสจริงๆนะคะ ข้อนี้เลยเป็น fact ค่ะ ข้อ 4 ค่ะ Great Wall of China is longest wall in the world ข้อนี้นะคะ แปลว่ากำแพงเมืองจีน คือกำแพงที่ยาวที่สุดในโลกค่ะ ข้อนี้เป็น fact ค่ะ เพราะว่าพิสูจน์ได้และถูกเขียนลงบทความหรือหนังสือโดยทั่วไปนะคะ ต่อข้อ 5 นะคะ Hawaiian Pizza made from Hawaii ค่ะ ข้อนี้แปลว่า พิซซ่าฮาวายเอียนทำมาจากฮาวายนะคะ ข้อนี้เป็น fact ค่ะ พิซซ่าฮาวายเอียนไม่ได้ทำจากประเทศฮาวายค่ะ แต่ทำมาจากประเทศแคนาดา ซึ่งมันพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นเท็จ ฉะนั้นอะไรที่สามารถพิสูจน์ได้ แม้ว่าจะผิดก็ถือว่าเป็น fact ค่ะ ข้อนี้เลยเป็น fact I think it's quite bad ฉันคิดว่ามันแย่ค่ะ ข้อนี้เป็น opinion นะคะ เพราะว่าคนเรามองไม่เหมือนกันนะคะ เราอาจจะคิดว่ามันแย่ แต่บางคนเขาอาจจะคิดว่ามันไม่แย่ก็ได้นะคะ ข้อ 2 นะคะ It is quite spicy.
มันค่อนข้างเผ็ดค่ะ ข้อนี้เป็น opinion ค่ะ เพราะว่าเนื่องจากมันไม่ได้เผ็ดกันทุกคนค่ะ เราอาจจะบอกว่าเผ็ด แต่ว่าคนอื่นที่เขากินเขาอาจจะคิดว่ามันไม่เผ็ดก็ได้นะคะ ข้อ 3 ค่ะ It is almost beautiful if they add off some bow. แปลว่ามันเกือบสวยแล้ว ถ้าตัดโบบางชิ้นออกนะคะ ข้อนี้เป็น opinion ค่ะ เพราะว่า ในมุมมองของบางคนนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราอาจจะมองว่าแบบนี้ก็สวยแล้ว แต่บางคนก็มองว่าถ้าตัดโบออกจะสวยกว่าไหมอะไรแบบนี้ค่ะ ข้อ 4 นะคะ This song will make you relax ค่ะ ฉันคิดว่าเพลงนี้ทำให้คุณผ่อนคลาย ข้อนี้เป็น opinion ค่ะ เพราะว่าบางคนไม่ได้รู้สึกเหมือนกันค่ะ เราฟังและเราอาจจะรู้สึกผ่อนคลาย แต่ว่าบางคนที่เขาฟังเขาอาจจะฟังแล้วรู้สึกเศร้า ร้องไห้อะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อนี้เลยเป็น opinion ค่ะ ข้อ 5 นะคะ The best perfume must from France ค่ะ ข้อนี้นะคะ น้ำหอมที่ดีที่สุดมาจากฝรั่งเศสค่ะ ข้อนี้เป็น opinion เหมือนกันค่ะ เพราะว่า น้ำหอมที่ดีที่สุด บางครั้งอาจจะไม่ต้องเราต้องซื้อมาจากฝรั่งเศสก็ได้ค่ะ อาจจะแบบซื้อที่ไทย แต่ว่ามันคือน้ำหอมที่หอมที่สุดสำหรับเราแล้วค่ะ ค่ะ ข้อนี้เลยเป็น opinion ค่ะ